สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พบกับข่าวภาคค่ำช่อง เจ็ด เอช ดี นะคะ ช่วงนี้เชิญชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชสารอำนวยพรไปยังจอมพลคิมจองอึนเลขาธิการพรรคแรงงานเกาหลีประธานกิจการรัฐแห่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนเกาหลีผู้บัญชาการทหารสูงสุดแห่งกองทัพสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนเกาหลีในโอกาสวันก่อตั้งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนเกาหลีซึ่งตรงกับวันที่ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก จอมพลคิมจองอึนเลขาธิการพรรคแรงงานเกาหลีประธานกิจการรัฐแห่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนเกาหลีผู้บัญชาการทหารสูงสุดแห่งกองทัพสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนเกาหลีกรุงเปียงยาง ในโอกาสวันก่อตั้งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนเกาหลีข้าพเจ้าขอส่งคำอำนวยพรและความปรารถนาดีด้วยใจจริงเพื่อท่านมีพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงและประสบความสุขสวัสดีทั้งเพื่อความก้าวหน้ารุ่งเรืองของประเทศและประชาชนแห่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนเกาหลีพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐทาจิกิสถานในโอกาสวันเอกราชของสาธารณรัฐทาจิกิสถานซึ่งตรงกับวันที่ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก พณท่านนายเอมอมาลีเราะมานประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐทาจิกิสถานกรุงดูชันเบในโอกาสวันเอกราชของสาธารณรัฐทาจิกิสถานข้าพเจ้าขอแสดงความยินดีด้วยใจจริงและขออำนวยพรให้ท่านประธานาธิบดีมีพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงและประสบความสุขสวัสดีทั้งขอให้ประเทศและประชาชนชาวทาจิกิสถานมีความผาสุกสงบและความเจริญรุ่งเรืองประเทศไทยและสาธารณรัฐทาจิกิสถานต่างมีมิตรไมตรีอันดีต่อกันเสมอมาข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่าประเทศของเราทั้งสองจะแสวงหาโอกาสเพิ่มขึ้นในการเสริมสร้างความร่วมมือในด้านต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งด้านเศรษฐกิจการค้าและความร่วมมือเพื่อการพัฒนาให้กระชับแน่นแฟ้นต่อไปในภายภาคหน้าพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปมอบปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเลยและมหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ดประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบนาฬิกายี่สิบเจ็ดนาทีวันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปมอบปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเลยและมหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ดประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มหาวิทยาลัยราชภัฏเลยมุ่งพัฒนาสู่การเป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ได้ดำเนินการทั้งการยกระดับคุณภาพการศึกษาการผลิตและพัฒนาครูการพัฒนานักศึกษาด้าน Soft Skills ด้วยกระบวนการวิศวกรสังคมและการพัฒนาท้องถิ่นภายใต้โครงการยุทธศาสตร์เพื่อการพัฒนาท้องถิ่นอาทิโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตและยกระดับเศรษฐกิจชุมชนโครงการยกระดับมาตรฐานผลิตภัณฑ์ชุมชนและโครงการยกระดับการเรียนรู้โรงเรียนเครือข่ายขนาดเล็กนอกจากนี้ได้เข้าร่วมการประเมินเพื่อจัดอันดับเป็นมหาวิทยาลัยสีเขียวโลกได้รับการจัดอันดับมหาวิทยาลัยสีเขียวโลกปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นอันดับที่หนึ่งของมหาวิทยาลัยราชภัฏกลุ่มภาคตะวันออกเฉียงเหนืออันดับที่สี่ของมหาวิทยาลัยราชภัฏทั่วประเทศและอันดับที่ ยี่สิบเจ็ด ของมหาวิทยาลัยไทยและอันดับที่ สี่ร้อยแปดสิบสาม ของมหาวิทยาลัยโลกโดยวันนี้มีผู้สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาตรีปริญญาโทและปริญญาเอกเข้ารับปริญญาบัตรรวม เจ็ดร้อยสามสิบเก้า คน สำหรับมหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ดมีผู้ทรงคุณวุฒิเข้ารับปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สองคนและมีผู้สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาตรีปริญญาโทและปริญญาเอกเข้ารับปริญญาบัตรรวม เจ็ดร้อยสามสิบเก้า คน มหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ดมุ่งเน้นการกระจายโอกาสทางการศึกษาเสริมสร้างความเข้มแข็งตามศาสตร์พระราชาผลิตบัณฑิตที่มีทักษะทางสังคมและทักษะเชิงสมรรถนะมีทัศนคติที่ดีและถูกต้องต่อชาติบ้านเมืองเน้นการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอาทิโครงการพัฒนานักศึกษาครูให้มีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ตามพระบรมราโชบายด้านการศึกษาโครงการพัฒนา Soft Skills นักศึกษาด้วยกระบวนการวิศวกรสังคมโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตและยกระดับเศรษฐกิจฐานรากโครงการยกระดับคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุผู้ดูแลผู้สูงอายุและเตรียมพร้อมสู่วัยเกษียณและโครงการอนุรักษ์ธรรมชาติและสภาพแวดล้อม
รองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเชิญตะกร้าและสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่ญาติของอาสาสมัครทหารพรานที่เสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่ ที่บ้านเลขที่ สิบสองทับหนึ่ง หมู่ที่หนึ่ง ตำบลบาโหย อำเภอสะบ้าย้อย จังหวัดสงขลา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ นายวรณัฐหนูรอดรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา เชิญตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ไปมอบแก่ญาติของอาสาสมัครทหารพราน ธนพัฒน์เหมณี เจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการพิทักษ์พื้นที่ กองร้อยทหารพราน สี่แปดศูนย์แปด ซึ่งเสียชีวิตจากเหตุลอบวางระเบิด ขณะออกปฏิบัติการลาดตระเวนพื้นที่ในเขตรับผิดชอบ ด้วยการเดินเท้า บริเวณบ้านสากอ หมู่ที่สี่ ตำบลสากอ อำเภอสุไหงปาดี จังหวัดนราธิวาส เหตุเกิดเมื่อวันที่ เจ็ด กันยายนที่ผ่านมาการได้รับพระราชทานพระมหากรุณาธิคุณในครั้งนี้ ยังความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ แก่ครอบครัวของอาสาสมัครทหารพราน ธนพัฒน์อย่างหาที่สุดมิได้